ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบสองนะครับสามสิบสองข้อวันนี้หัวข้อก็คือท่าทีในการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องนะครับ ในบทนี้เราจะได้ข้อคิดอะไรแล้วก็ เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราอย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านทุกวันคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นทุกทุกทางนะครับ พี่น้องครับเรามาอ่านกัน เลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปนี้เป็นกฎเกณฑ์และกฎหมายซึ่งพวกท่านจะต้องระวังที่จะทำตามในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านประทานให้ท่านยึดครองตลอดวันคืนที่ท่านมีชีวิตอยู่ในโลก พวกท่านจงทำลายสถานที่ทุกแห่งซึ่งประชาชาติที่ท่านขับไล่ไปนั้นใช้เป็นที่ปรนนิบัติพระของเขาซึ่งอยู่บนภูเขาสูงและบนเนินเขาและใต้ต้นไม้เขียวสดทุกต้น พวกท่านจงรื้อแท่นบูชาของพวกเขาและทุบเสาศักดิ์สิทธิ์ ของเขาให้แตกเป็นชิ้นๆและเผา บรรดาเสาอาเชราของเขาด้วยไฟ ท่านจงฟันทำลายรูปแกะสลักซึ่งเป็นรูปพระของเขาเสียและลบชื่อของพระเหล่านั้นออกจากที่นั่น ห้ามทำอย่างนั้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านพี่น้องครับ เมื่อชนชาติอิสราเอลเข้าไปยึดครองดินแดนของชาติใดๆชาวอิสราเอลจะต้องทำลายแท่นบูชาและรูปเคารพของคนต่างชาติในแดนนั้นทั้งหมดนะครับพระเจ้าทรงรู้ดีว่าประชาชนจะเปลี่ยนความเชื่อทันทีที่เริ่มใช้แท่นบูชาเหล่านั้นดังนั้นเนี่ยทุกอย่างที่อาจล่อลวงประชาชนให้หันไปบูชารูปเคารพ พระเจ้า สั่งให้พวกเขานั้นกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไป เราเองก็ควรค้นหาและ กำจัดทุกสิ่งที่เป็นศูนย์กลางการนมัสการที่ผิดๆในชีวิตของเรา ท่าทีในการนมัสการสรรเสริญของพระเจ้าของพวกเราจะต้องเป็นท่าทีที่จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าเพียงผู้เดียวไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดมา ทำให้ ชีวิตของเราเบี่ยงเบน จากพระเจ้าไปสู่สิ่งอื่นนะครับ พี่น้องครับไม่ว่าจะ เป็นเรื่องใดนะครับเราจะไม่ประนีประนอมนะครับสิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นกิจกรรมที่เราให้ความสำคัญ มากกว่านะครับท่าที ในการนมัสการนะครับในการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าอาจจะเป็นทรัพย์สิน เงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยหรือความสัมพันธ์สถานที่หรือนิสัยหรือสิ่งใดก็ตามที่ ล่อลวงเราให้ ออกห่างจากพระเจ้าแล้วก็ทำในสิ่งที่ผิดเนี่ยเราไม่ควรที่จะ ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะอยู่ในชีวิตของเรานะครับเราไม่ควรอวดตัวว่าเราแข็งเข้มแข็ง เกินกว่าจะถูกทดลองได้ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งล่อลวงหรือทดลองเราเราจะต้องกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไป จากชีวิตของเรานะจาก พื้นที่ชีวิตของเราทั้งหมดเลยนะครับข้อที่ห้านะครับ พวกท่านจงแสวงหาและเข้าไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะทรงเลือกจากเขตแดนของทุกเผ่าของท่านเพื่อสถาปนาพระนามของพระองค์ไว้ให้เป็นที่ประทับของพระองค์และท่านทั้งหลายจงนำเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาของท่านไปที่นั่นทั้งทศางค์และเครื่องถวายทั้งเครื่องบูชาแก้บนเครื่องบูชาตามความสมัครใจและผลรุ่นแรกที่ได้จากฝูงโคและฝูงแพะแกะท่านทั้งหลายจงรับประทานที่นั่นเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งท่านและครอบครัวของท่านจงยินดีในกิจการทั้งสิ้นซึ่งท่านได้ทำนั้นซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอวยพรท่านห้ามทำตามสิ่งสารพัดที่พวกเราทำที่นี่ทุกวันนี้คือทุกคนต่างทำตามสิ่งที่ตาของตนเองเห็นว่าถูกต้อง เพราะพวกท่าน ยังไม่ ยังไปไม่ถึงที่หยุดพัก และถึงมรดกซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านแต่เมื่อพวกท่านข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปแล้วและอาศัยอยู่ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานเป็นมรดกแก่ท่าน และเมื่อพระองค์ทรงให้ท่านพักจาก ศัตรูทั้งสิ้นรอบข้างท่านท่านจึงอยู่อย่างปลอดภัยแล้วจงไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านจะทรงเลือกไว้ให้พระนามของพระองค์ประทับที่นั่นจงนำทุกสิ่งซึ่ง ข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไปด้วยคือเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชาของท่านทั้งทศางค์และเครื่องถวายทั้งเครื่องบูชาแก้บนซึ่งท่านได้บนไว้ต่อพระยาเวห์และพวกท่านจงยินดีเฉพาะพระพักตร์ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งตัวท่านและ บุตรชายบุตรสาวของท่าน ทั้งทาสทาสีของท่านและคนเลวีซึ่งอยู่ในเมืองของท่านเพราะเขาไม่มีส่วนแบ่งหรือส่วนมรดกกับท่านพี่น้องครับตรงนี้เนี่ยนะ คนยิวนะครับณเวลานี้เขาก็ยังทำในลักษณะแบบนี้ก็คือการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าคือการใช้พื้นที่ครอบครัวของเขา ชาวฮีบรูเน้นความสำคัญของการนมัสการพระเจ้าในครอบครัวมากไม่ว่าจะเป็นการถวายเครื่องบูชาหรือร่วมงานเลี้ยงเฉลิมฉลองทั้งครอบครัวมักจะไปด้วยกันวิธีนี้ทำให้เด็กๆมีทัศนคติที่ดีต่อการนมัสการ และทำให้การนมัสการมีความหมายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับผู้ใหญ่การเฝ้าดู แต่ละคนในครอบครัว นะ เป็นเป็นสิ่งที่ พ่อแม่นะที่จะนำการสารภาพนะในครอบครัว เนาะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ สำคัญพอๆกับการไปร่วม ในการนมัสการใหญ่ในพระวิหารนะ มีความสำคัญพอๆกับการ ร่วมเฉลิมฉลองประจำปีนะครับฉลองวันหยุดสำคัญ แม้บางครั้งการแยกตามอายุจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมแต่การนมัสการที่มีความหมายที่สุดมักก็จะเกิดขึ้นกับ คนทุกวัยเนี่ยมารวมกันพี่น้องครับ การนมัสการพระเจ้า เริ่มจากครอบครัวของเรา เริ่มจากพ่อแม่ที่เป็นแบบอย่างในการนมัสการพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้องก็จะเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆในครอบครัวนะเด็กหรือผู้ที่อยู่ในการปกครองดูแลของเราเป็น ผู้ที่จะได้อิทธิพลหรือทัศนคติในเรื่องของการนมัสการพระเจ้าผ่านทางการใช้ พื้นที่ครอบครัวเนี่ยนมัสการและสรรเสริญพระเจ้านั่นเองนะครับข้อที่ สิบสามนะครับเป็นต้นไป พวกท่านจงระวังให้ดีเกรงว่าท่านทั้งหลายจะถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวตามที่ใดๆซึ่งท่านเห็นชอบแต่จงถวายในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกท่ามกลางเผ่าหนึ่งของท่านท่านจงถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวของท่านที่นั่นและณที่นั่นท่านจงทำทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้พี่น้องครับตรงนี้ ขณะที่ชาวต่างชาติเซ่นไหว้พระของพวกเขาในสถานที่ต่างๆชาวยิวชาวอิสราเอลเนี่ยถวายเครื่องบูชาด้วยวิธีแล้วก็ ในสถานที่ที่กำหนดไว้เท่านั้นนะ ข้อบังคับนี้ทำให้การนมัสการพระเจ้าของอิสราเอลเนี่ยดำรงความบริสุทธิ์อยู่ ได้นะครับพวกเขาละเลยคำสั่งนี้และถวายเครื่องบูชาที่สถานบูชาที่สูงซึ่ง เอาไว้บูชาเทพเจ้าชาติ อื่นๆนะครับนะ ชนชาติอิสราเอล ไม่ได้ทำลาย สถานที่ บูชาเทพเจ้าทั้งหลายแล้วพวกเขาไปกราบไหว้บูชา พระเจ้า ไปไปทำตามแบบอย่างของพวกเขาในสมัยต่อมานะครับถ้าเราอ่านเดี๋ยวเราก็จะเจอนะในสมัยของ โยสิยาเนี่ยนะก็ ทำลาย สถานบูชาอื่นๆนะใน เวลานั้นนะครับพี่น้องครับเราควรมีมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันความบริสุทธิ์ของการนมัสการพระเจ้านะครับในคริสตจักรของเรา เราจะไม่ ให้ ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยนะครับ มา ทดแทน การนมัสการพระเจ้าที่พระพระวจนะคำของพระเจ้า ได้ให้เราเห็นแบบอย่าง เราจะไม่ให้ ธรรมเนียมปฏิบัติหรือ มุมมองความคิดของมนุษย์เนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเราจะต้องนมัสการพระเจ้าตามรูปแบบวิธีนี้วิธีนี้ พี่น้องครับในการนมัสการพระเจ้าในเวลานี้นะครับในพันธสัญญาใหม่ ก็ เรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง เรานมัสการพระเจ้าด้วยการถวายชีวิตของเราให้กับพระองค์เราไม่ได้ถวายเครื่องบูชาสักการะบูชาเหมือนอย่างในพันธสัญญาเดิมใน ในในเหมือนกับชนคนยิวหรืออิสราเอลนะครับในเวลานี้เราขอบพระคุณพระเจ้า การนมัสการพระเจ้าการเข้ามาในพระนิเวศของพระองค์การเข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้ากับพี่น้องของเราเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีท่าทีข้างในอย่างถูกต้องท่าทีในการเข้าร่วมสามัคคีธรรมนมัสการพระเจ้าใน พื้นที่ในคริสตจักรแต่เราจะต้องมี การสำรวมนะครับการ นมัสการพระเจ้าด้วยท่าทีถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า โดยการ ให้ชีวิตของเราในทุกด้านเนี่ยให้กับพระองค์ เราควรมีมาตรการเพื่อที่จะป้องกันการนมัสการพระเจ้าที่ไม่ถูกต้องหรือท่าทีที่ไม่เหมาะสมนะเข้ามาในคริสตจักรของเรา นะ เรา จะทำให้เราไม่ได้รับผลดีหรือจะมีผลกระทบต่อ ผู้เชื่อในพระกายเดียวกันนั่นเองนะครับก็ขอพระเจ้านำเรานะครับข้อที่สิบห้านะครับอย่างไรก็ตามท่านจงฆ่าสัตว์และรับประทานเนื้อในเมืองใดๆของท่านตามที่ท่านปรารถนาก็ได้ตามพระพรซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านทั้งผู้ที่สะอาดและผู้ที่มลทินก็รับประทานได้ดังที่รับประทานเนื้อละมั่งและเนื้อกวาง แต่ห้ามรับประทานเลือดท่านจงเทลง บนดินเหมือนเทน้ำพี่น้องครับนี่คือสิ่งอีกหนึ่งที่ในเวลานี้เนี่ยครับก็ เป็น อีกเรื่องหนึ่งที่ เป็นคำถามนะครับเหตุผลที่ห้ามรับประทานเลือดมีหลายประการนะครับเช่น เลือดเป็นส่วนประกอบสำคัญในพิธีกรรมของ ชาวต่างชาติในดินแดนที่ชาวอิสราเอลกำลังจะเข้าไปเขาใช้เลือดก็ใช้ บางทีเนี่ยการบูชายัญเนี่ยก็ใช้ เลือดเนี่ยนะเป็นเป็น เครื่องถวายบูชาแล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเลือดเป็นตัวแทนของชีวิตซึ่งมาจากพระเจ้า นะ อีกเหตุผลหนึ่งนะอีกประการหนึ่งก็คือเลือดเป็นสัญลักษณ์ของการถวายเครื่องบูชาเพื่อไถ่บาป นี่นี่คือสิ่งที่พระเจ้าว่า อย่ารับประทานเลือดนะครับฉะนั้นเผื่อผู้เชื่อ จะกลุ่มหนึ่งเขาก็จะไม่รับประทานเลือดแล้วก็บางคนก็ยังมีแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้เราได้ทำด้วย การ ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็จะไม่ทำให้เกิดการสะดุดนะครับ ข้อที่สิบเจ็ดนะครับส่วนทศางของข้าวหรือเหล้าองุ่นใหม่หรือน้ำมันหรือผล รุ่นแรกของจากฝูงโคหรือฝูงแพะแกะหรือของถวายแก้บนตามที่ท่านบนไว้หรือของถวายตามความสมัครใจหรือของที่ท่านนำมาถวายห้ามรับประทานในเมือง ของท่าน แต่ท่านจงรับประทานของเหล่านี้เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านในสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้ทั้งตัวท่านและบุตรชายบุตรสาวของท่านทาสทาสีของท่านและคนเลวีผู้อยู่ในเมืองของท่านและท่านจงยินดีเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าของท่านในกิจการทุกอย่างซึ่งมือท่านได้ทำนั้น ท่านจงระวังเกรงว่าท่านจะทอดทิ้งคนเลวีตลอดเวลาที่ท่านอาศัยอยู่ในแผ่นดินของท่านเมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงขยายอาณาเขตของท่านดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับท่านแล้วนั้นและท่านกล่าวว่าข้าจะกินเนื้อสัตว์เพราะใจท่านอยากรับประทานเนื้อท่านจะรับประทานเนื้อได้ตามใจปรารถนาของท่านทุกอย่าง ถ้าสถานที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงเลือกไว้เพื่อสถาปนาพระนามของพระองค์ที่นั่นนั้นห่างจากท่านเกินไปท่านจงฆ่าสัตว์จากฝูงโคฝูงแพะแกะของท่านซึ่งพระยาเวห์พระประทานแก่ท่านดังที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านไว้แล้วนั้นท่านจงรับประทานในเมืองของท่านตามที่ใจท่านปรารถนาทุกประการเถิดท่านจะรับประทานได้อย่างที่ท่านปรารถนา รับประทานเนื้อละมั่งหรือเนื้อกวางทั้งผู้ที่มลทินและผู้ที่สะอาดก็รับประทานได้เช่นกัน แต่ต้องแน่ใจว่าท่านไม่รับประทานเลือดเลยเพราะเลือดเป็นชีวิตห้ามห้ามท่านรับประทานชีวิตพร้อมกับเนื้อห้ามท่านรับประทานเลือดแต่จง เทเลือดลงบนดินเหมือนเทน้ำห้ามรับประทานเลือดเพื่อจะเป็นการดีต่อท่านและบุตรหลานของท่านต่อไปเมื่อท่านทำสิ่ง ที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์แต่สิ่งบริสุทธิ์ซึ่งเป็นส่วนกำหนดจากท่านและของแก้บนของท่านนั้นท่านจงนำไปยังสถานที่ซึ่งพระยาเวห์จะทรงเลือกไว้ และถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวทั้งเนื้อและเลือดของแท่นบูชา เลือดบนแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านท่านจงเทเลือดของเครื่องสัตวบูชาลงบนแท่นบูชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านแต่ส่วนเนื้อนั้นท่านรับประทานได้จงระวังที่จะเชื่อฟังถ้อยคำเหล่านี้ซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านไว้เพื่อจะเป็นการดีต่อท่านและลูกหลานของท่านเป็นนิจเพราะท่านทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านพี่น้องครับตรงนี้ก็คือ สิ่งที่เป็นเครื่องบูชา ที่ชนชาติอิสราเอลต้องทำนะครับแต่ในเวลานี้พันธสัญญาใหม่เราได้ รับการชำระล้างโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ นะพระองค์ทรงเป็นเครื่องไถ่บูชาให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยเราจึงไม่ไม่ได้ทำแบบนี้แต่ในพันธสัญญาใหม่ ในช่วงที่มีการประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็คนต่างชาติมาเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างมากมายนั้นในช่วงแรกนั้นก็มี เรื่องของการกินเลือดเรื่องของอะไรต่างๆนะหลายประการนะการเข้าสุนัตแล้วก็ พิธีที่เป็น ธรรมบัญญัติที่ ชาวยิวได้ประพฤติปฏิบัติมาคนต่างชาติที่มาเชื่อก็เลยมีข้อสงสัยมีคำถามมีการประชุมใหญ่ที่คริสตจักรในเยรูซาเล็มแล้วก็สรุปก็คือให้ชาวต่างชาติที่มาเชื่อในพระเจ้านั้น ไม่ต้องไปทำพิธี เข้าสุนัตเพราะว่าการได้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วก็พระโลหิตของพระองค์เป็นเครื่องบูชาก็เพียงพอแล้วสำหรับการที่ได้รับความรอดการได้รับความรอดไม่ได้มาจากการ เข้าพิธีสุนัตหรือ เรื่องอื่นๆแล้วก็มีเรื่องของเลือดที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ที่พระเจ้าได้บันทึกไว้ให้ผู้เชื่อทุกคนเนี่ยก็งดเว้นจากการรับประทานเลือดนะครับ ในข้อที่ยี่สิบเก้านะครับตักเตือนไม่ให้นมัสการรูปเคารพนะครับถึงสามสิบสอง เมื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะขจัดประชาชาติซึ่งท่านจะเข้ายึดครองนั้นออกไปเสียต่อหน้าท่าน และเมื่อท่านเข้ายึดครองและเข้าอาศัยอยู่ในแผ่นดินของพวกเขานั้นจงระวังตัวว่าท่านจะไม่หลงติดตามพวกเขาหลังจากที่พวกเขาถูกทำลายต่อหน้าท่านแล้วนั้น และจงระวังที่จะไม่ไต่ถามเรื่องพระของพวกเขาโดยกล่าวว่าประชาชาติเหล่านี้ปรนนิบัติพระของพวกเขาอย่างไรเพื่อเราจะทำด้วยเช่นกัน ห้ามทำอย่างนั้นต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพราะว่าสิ่งพึงรังเกียจทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์ทรงรังเกียจพวกเขาได้ทำต่อพระของพวกเขาแม้แต่บุตรชายและบุตรสาวของพวกเขาพวกเขาก็เผาด้วยไฟบูชาแด่พระของเขาทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าบัญชาพวกท่านในไว้นั้นจงระวังที่จะทำตามห้ามเพิ่มอะไรเข้าหรือตัดอะไรออกไปพี่น้องครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เรา ไม่ต้องการให้อิสราเอลเนี่ยถามเกี่ยวกับศาสนาของชาวต่างชาติที่อยู่รอบตัวพวกเขาว่าเขากราบไหว้ บูชาพระของพวกเขาอย่างไรพิธีกรรมของเขาอย่างไรพระเจ้าไม่ต้องการให้ชนชาติอิสราเอล นะไปศึกษาสิ่งเหล่านั้นเพราะเกรงว่าจะทำให้เขาหลงไปจากทางของพระเจ้าไปปฏิบัติ พระเหล่านั้นนะครับพี่น้องครับบางครั้งชีวิตของเราที่ การอยากรู้อยากเห็นนะเป็นเรื่องที่ล่อลวงแล้วก็ทำให้ เกิด การทดลองแล้วก็ดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดไปได้พระเจ้าไม่ต้องการให้เรานมัสการพระเจ้าเหมือนกับ การนมัสการพระเจ้า การนมัสการพระต่างๆนะเทพเจ้าต่างๆการเซ่นไหว้การ บูชายัญพระเจ้าไม่ต้องการให้เราทำแบบนั้นพี่น้องครับพระเจ้าไม่ต้องการให้ ประชากรของพระองค์นมัสการพระเจ้าเหมือนกับไสยศาสตร์ เหมือนกับ พิธีกรรม นะ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราทำแบบนั้นนะพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเอาของมาเซ่นไหว้แล้วก็พระเจ้าจะประทานพระพรอวยพรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพระเจ้าไม่ต้องการ เครื่องเซ่นไหว้ทั้งหลาย แต่พระเจ้าต้องการชีวิตของเราที่สัตย์ซื่อและก็เชื่อฟัง พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่เชื่อฟังแล้วก็ยำเกรงพระองค์ ชีวิตที่เป็นแบบนี้คือเครื่องถวายบูชาที่พระเจ้าโปรดปรานแล้วก็พอพระทัย มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำนะครับพี่น้องครับท่าทีในการนมัสการพระเจ้าของคุณเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้ การเข้ามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าแต่ละครั้งของเรา ท่าทีของเราภายในเป็นอย่างไร เรามีท่าที ยำเกรงพระเจ้าถวายพระเกียรติพระเจ้าไหมพี่น้องครับไม่เพียงแต่การเข้ามานมัสการพระเจ้าในพระนิเวศของพระองค์ แต่การนมัสการพระเจ้าคือตลอดชีวิตของเราตลอดเวลาที่เราอยู่ท่ามกลางผู้คนคนรอบข้างคนที่ค้าขายกับเราคนที่เรียนหนังสือคนที่ทำกิจกรรมกับเราคนรอบข้างเหล่านั้นเมื่อเราอยู่ท่ามกลางพวกเขาเรากำลัง ดำเนินชีวิตเป็น เอ่อเป็นเครื่องบูชาที่ ที่ที่เตรียมตัวนะที่พร้อมในการที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตที่ บริสุทธิ์ชอบธรรมเป็นชีวิตที่ดี นะครับ เราจะมีท่าทีที่ถูกต้องเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเราแล้วก็นำเรา พี่น้องครับจะมีท่าทีในการนมัสการพระเจ้าตามที่พระองค์ประสงค์ได้อย่างไรพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องอ่านในพระธรรมของพระเจ้าแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจ แล้วก็ทำตาม ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะทำตามพระคำของพระองค์และชีวิตของเราก็จะมีท่าที ในการเข้าเฝ้าพระเจ้านมัสการพระเจ้าอย่างที่พระองค์ประสงค์ พระองค์ประสงค์ให้เรา คืนดีกันและกันพระเจ้าประสงค์ให้เรามีความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขพระเจ้าประสงค์ให้เรามีชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระองค์ ทั้งหมดที่บันทึกในพระคำของพระองค์นี่คือแหละนี่คือท่าทีที่ถูกต้องที่พระเจ้าประสงค์ให้เราทำฉะนั้นเมื่อการเข้ามานมัสการพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวในครอบครัวหรือในคริสตจักรเราก็จะมีท่าทีที่ถูกต้องอยู่เสมอตลอดเวลาโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับจะหนุนใจคนรอบข้างให้มานมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องได้อย่างไรพี่น้องครับคนจำนวนมาก ต้องการที่จะแสวงหาพระเจ้าเที่ยงแท้และต้องการที่จะนมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่คนจำนวนมากก็ยัง ไม่ได้พบกับพระเจ้าเที่ยงแท้แล้วก็ยังไม่ มาถึงการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้อง เรา จะนำพวกเขามานมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องได้อย่างไร ชีวิตของเราต้องเป็นแบบอย่างท่าทีในการนมัสการของเราที่ถูกต้องจะต้องสัมผัสแล้วก็ทำให้พวกเขาได้เห็นจริงในชีวิตของเราว่าเรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงจริงๆและชีวิตที่นมัสการอย่างถูกต้องนั้นจะทำให้ คนรอบข้างเราเนี่ยเปิดใจ แสวงหาพระเจ้าที่เราเชื่อแล้วก็มานมัสการพระเจ้าร่วมกับพวกเรา เอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระองค์ให้กับเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าค่ะเราต้องการ ดำเนินชีวิตที่ มีท่าทีที่ถูกต้องในการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่ ให้กับพระเจ้า ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์ และสิ่งที่เราจะปรับปรุงท่าทีมุมมองในการนมัสการพระเจ้า ที่เราจะปรับเปลี่ยนแล้วก็ เพิ่มเติมปรับปรุงแก้ไขขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป